สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer วันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม War Thunder นะครับ ในครั้งนี้ผมก็จะพามาลุยกับเจ้าจิ๋วนะฮะ <laughs> จิ๋วปืนโตนะครับ sheridan นั่นเองนะครับ M ห้าห้าหนึ่ง sheridan นะฮะ รถคันนี้ก็มีจุดเด่นนะคือปืนเนี่ยแหละนะครับ เป็นปืนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตรกันเลยนะครับผม อีกทั้งยังสามารถยิง เอ ที จี เอ็ม ได้นะครับ ก็จะเป็น เอ ที จี เอ็ม เอ็ม จี เอ็ม ห้าสิบเอ็ด บี นะฮะ ก็เป็นตัวที่โอเคอยู่นะครับผม เจาะ สี่ร้อยมิลลิเมตรใน แปดจุดศูนย์ ก็โอเค แต่ข้อเสียก็คือ เอ ที จี เอ็ม วิ่งค่อนข้างช้านะครับ แล้วก็เวลา reload นานอยู่ระดับหนึ่งเลย สิบหก วินะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบตายตัวเลยนะครับ ถ้าเป็นกระสุนปกติก็จะ reload อยู่ที่ สิบสอง วินะฮะ แต่ถ้าจะยิง เอ ที จี เอ็ม ก็ สิบหก วิเลยนะครับ แต่จุดเด่นของเขาก็คือสามารถวิ่งยิง เอ ที จี เอ็ม ได้ด้วยนะครับผม เป็นรถที่ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับ แต่เกราะบางมากๆนะครับ ปืนโตยิงแรงยิง เอ ที จี เอ็ม แบบวิ่งวิ่งยิงได้นะครับ แต่เกราะค่อนข้างบางเลย โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชม gameplay กันหน่อยละกันครับ ยิงไปแล้วจ้า เอาตัวด้านหลังก่อนเลย บางๆ เรียบร้อย ตี เอ็ม ยี่สิบห้า โอเค ล่อนไป วิ่งช้าอยู่นะ เอ ที จี เอ็ม อ่ะ เรียบร้อยฮะ ระเบิด ตรงนู้นตรงนู้น เอาคลังกระสุน โอเค ตรงนู้นนี่ครับ โอ้ย เยอะแยะ มุมดีซะด้วย โอ้ย โดน อี ไอ เอ เจาะไม่เข้าเลยนะ ติด อี ไอ เอ ยิงข้างแท็ก โอเค ยิงข้างแท็ก เออ อย่าขยับ นี่ ขยับแล้วมันเข้ามุมเกราะ เพื่อนเราตาย แล้วเพิดหนึ่งยิง ตรง บี ที่เจ๋งอีกอย่างของ sheridan ก็คือมันวิ่งยิง เอ ที จี เอ็ม ได้นะ ตรงนี้ spot ไม่ได้ นี่ไง ได้ tag โอ้ my god ถอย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 วิ่งมาละ โอ้โหเข้า engine <laughs> อ่าแล้วก็ลืมบอกข้อเสียอีกอย่างก็คือมันยกปืนขึ้นลงช้านะทำให้เมื่อกี้ เป้าเล็งมันไปเล็งด้านล่าง โอ้โหเจาะทะลุไปเลย มีศัตรูอยู่ด้านหลังตรงนี้ โอเค รีบฟัง เอส พี เอ อ้าวพังไปละ ยังมีด้านหน้าอยู่นะครับ อ่ะเรียบร้อยเอายังไม่พัง โอเค แต่ ที แซด ตรงนู้น ไอ้นี่นี่ จุดห้าศูนย์ <laughs> เรียบร้อย ที่ฐาน เป็นแซม นี่ สโมกแล้ว โอเค เจอละ เรียบร้อยฮะ เนี่ยเขาวิ่งยิงได้สบายๆเลย โอ้ย reload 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 โอ้ย thank you เกือบ อ๋อ reload เสร็จก่อนนะค่อยดับเพลิงไม่งั้นมันจะบรรจุใหม่อีกรอบนึง คือถ้าไม่ใช่ auto load มันจะต้องรออย่างนี้แหละนะครับถ้าเป็น auto load ก็ดับไฟได้เลย การบรรจุมันก็ยังคงทำงานอยู่แต่ถ้าเป็นแบบโหลดมือปกติก็ <laughs> พอถ้าเราดับไฟมันก็จะ หยุด reload แล้วก็ reload ใหม่อีกรอบเลยนะ มันจะมีปัญหากับปืนที่มัน reload นานๆอย่างเนี้ย Sheridan เนี่ย โอเค อยู่ตรง สี่ มีหนึ่ง พังไปละ W M A เหลืออยู่หนึ่ง player โอเค ก็คงชนะแล้วล่ะนะครับผม เห็นมุมนู้น สปอตไป ด่านมันเป็นแบบด่านระยะใกล้กันเลย ต้องค่อยๆเล่น ตายกระสุนเมื่อกี้ด้านข้าง เอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาทีห้าสิบสี่ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ โอเค ด้านข้างยังมากันเรื่อยๆ มาเดอร์เหรอ อ้าวพังไป โอ้โอ้โอ้ เพื่อนเราระเบิดต่อหน้าเลย สปอตครับ นี่ โอเค ไอ เค วี เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นฮีทนะ ระยะใกล้อย่างเงี้ย มันจะยิงได้ทันทีเลย ยิงแล้วก็ถอยไป แล้วมัน reload เร็วกว่าด้วยนะครับ คือ เอ ที จี เอ็ม เขาจะ fix ตายไปเลยว่า reload สิบหก วิ ส่วนกระสุนปกติมันจะ reload สิบสอง วิ อืม ปอมบินไป เสียงรถมา อี เอ็ม พี หนึ่ง โอ้ my god โอเค โอ้เขามี เอ ที จี เอ็ม อ๋อ thank you <laughs> เมื่อกี้มันควรจะตาย แรงระเบิดก็ไม่ใช่น้อยๆ ปืนร้อยห้าสิบสอง ด้านข้างระเบิดหนึ่ง โอเค สปอต ไปยิงไปละ โอเค ยิงทีรถโยกเลย เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมฝั่งเราเหลือแค่นี้ เจริญพร ดับเบิลยู เอ็ม เอ เข้ามาด้านข้างเหรอ นี่นี่นี่ สปอต โอเค โอ้ยระเบิดเพื่อน โอ้จ้าเอ โอเค เจอละ ดับเบิลยู เอ็ม เอ โอ้ <laughs> โอ้ย คือปืนมันยกขึ้นลงช้านะครับ เมื่อกี้ ซัดดินเต็มๆไป <laughs> ตายก็ได้ครับ Hello boy แปะ <laughs> ด้านข้างตรงนู้น แล้วสปอตไว้ จะโผล่มาแล้วครับ โอเค เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ เอ ซี อาร์ เอ เป็นเวอร์ชันยิง เอ ที จี เอ็ม เหมือนกับ Sheridan นี่แหละนะฮะ เอ้า พี่ฟัง โอเค ผมจะยิงเข้า Transmission มันเนี่ย พอให้เขาขยับไม่ได้ก็ เล็งได้ง่ายหน่อย ยก ยกก้น อ้าว พังไปละ ผมไม่รู้ สปอตไม่ได้ด้วย <laughs> ตัวแตกอีกรอบ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ อ่ะพังไปละ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ นี่นี่นี่ อย่าเพิ่งหลบ ไม่ทัน เอ ที จี เอ็ม วิ่งค่อนข้างช้า A โดนยึดฮะ โอเค คิดว่าแน่ใจแล้วว่า ตรงนี้ไม่มี ได้วิ่งลงไปได้ เดี๋ยวตรง C เนี่ยครับ มีสตูอยู่ มุมตรงนี้ นี่ โดนดิน รีโหลด โอ้ โอ้ยรอดเฉยเมื่อกี้คิดว่าจะไม่รอดแล้วนะ โอเคเขาถูกยิงตาย จุด A ไม่มี นี่ไง อะ <laughs> รอบนี้ไม่รอด <laughs> เน้นๆเลย B โดนยึด ต้องค่อยๆไปนะ โอเค C ก็โดนยึดฮะ น่าจะอยู่หลังหินตรงนั้น เสียงปืน เห็นแวบๆ โอเค เดี๋ยวยึด B คืนก่อนครับ นี่ เสียงกระสุนมันลอยข้ามหัวอยู่ หามุมหลบก่อนครับ ปืนใหญ่ลง โอเค ยึด B ด้านหน้าเรามันมี เอส พี เอ อยู่ นี่ เกือบผ่าน ฮอสตู ด้านข้าง ทันไหม วิ่งขึ้นไปทันไหม โอเค สปอต โอ้โห สปอตไม่ได้ด้วย โอเค ทันอยู่ แต่ยังมีอีก เป็นหัวไปแบบ มาขลามลอยมา เมื่อกี้เห็นหัวแป๊บๆนี่นี่ โอ้โห เอ ที จี เอ็ม บินผ่าน <laughs> ตายก็ได้ <laughs> อันที่จริงไม่น่าจะรีบขึ้นเลย แต่ นั่นแหละ เรียบร้อย <laughs> ห่อตรงนู้น ค่อยบินไป เร่งเยอะไม่ได้เดี๋ยวปีกขาด ก็ยังอยู่ที่เดิม อ่ะ เรียบร้อย เอายังไม่ตาย นึกว่าถูก เอส วี เอ ยิงไปละ โอ้โห เมื่อกี้ผมนึกว่าเขาถูก เอส วี เอ ยิงไปแล้ว ก็เลยแบบหันหัวหนี เออเนี่ยตายของจริง เอส วี เอ อยู่ฐานเขา มาเดอร์ โอเค ความเร็วหลบออกมา เก็บผาดอยู่ฐาน โอเค โอเค สองครับ เพื่อนเรายึดสี่คืนละ มีขั้นอยู่ อ่ะ critical หลบออกมาก่อนครับ รับกระสุนไปค่อนข้างเยอะเลยเมื่อกี้ มาเดอร์ เล็งผมอยู่ ฉีกออกมากัน โอเค มีตรงนี้คันหนึ่ง ปืน ยี่สิบมิลลิเมตร เจาะโหดอยู่นะ สกอร์เปียน รถบางๆอีกก็เสร็จสิครับ เรียบร้อย รอเรียน เหลือ ยี่สิบสี่ นัด โอเค เหลือมาเดอร์อยู่สองคันตรงนู้น เดี๋ยวหารถบางๆ ยิงไป เหลือยี่สิบสี่นัดเอง ว้าวว้าวว้าว เอส พี หมดแล้ว เพนอ๋อไม่รอด เรียบร้อยฮะ ยิงไปสิบ โอเคครับ ก็จบไปแล้วกับเจ้าจิ๋วปืนโตนะครับผม ระยะไกลนี่ก็ยิงค่อนข้างสนุกนะครับ แต่น่าเสียดายที่ เอ ที จี เอ็ม จะวิ่งค่อนข้างช้าไปหน่อยนะฮะ แล้วก็เจอพวก ไอ เอฟ วี นี่คือละลาย <laughs> ยิงไม่ทันเขานะครับ เจอปืนกลศาสตร์ใส่ก็ ละลายแล้วเกราะบางมากเลยเนี่ย สองมิล เอ่อ ถ้าไม่ได้เกราะเสริมก็ ยี่สิบห้า สิบเก้า นะ <laughs> เกราะค่อนข้างบางนะครับผม โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะฮะ เป็นแรงใจให้กันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก็ได้นะครับ ดังนั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ